เที่ยวเกาะสีชัง วันเดย์ทริป วันนี้จะพาไปที่ไหนกันบ้าง ด้วยมอเตอร์ไซค์ค่ะ ค่าเช่ามอเตอร์ไซค์เพียงแค่ สองร้อย บาทเท่านั้น เดี๋ยวไปดูกันค่ะว่าวันนี้จะไปที่ไหนกันบ้าง ไปกันเลยค่ะ ที่เลือกมาเที่ยวที่นี่เพราะว่าเป็นเกาะที่ใกล้กรุงเทพมากที่สุด เดินทางจากกรุงเทพมาใช้เวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ก็มาถึงท่าเรือแล้วค่ะ
ตอนนี้เดินมาถึงท่าเรือเกาะลอยแล้วนะคะ เดี๋ยวนะ ใช้ระยะเวลานั่งเรือประมาณกี่นาทีคะ
ห้าค่ะ
ขอบคุณค่ะ ท่าเรือห้าสิบบาท
ถูกเลยค่ะ
ค่าข้ามเรือคนละห้าสิบบาทเองอะถูกมาก เราสามารถนั่งไปเที่ยวเกาะสีชังไปเช้าเย็นกลับได้เลยนะคะ เรือรอบสุดท้ายจากฝั่งช่วงหกโมงเย็นและเรือรอบสุดท้ายจากเกาะสีชังช่วงทุ่มหนึ่ง
เรือมาเทียบท่าใช้เวลานั่งเรือประมาณ สี่สิบห้า นาทีเป๊ะ ควบคุมเวลาได้ดีมากเลยค่ะ
หลังจากเช่ามอเตอร์ไซค์แล้วเราก็มุ่งหน้ามาที่สะพานอัษฎางค์เป็นจุดไฮไลท์ที่แรกเลยค่ะ
พามาเที่ยวที่สะพานอัษฎางค์นะคะ ซึ่งสร้างขึ้นตั้งแต่สมัยรัชกาลที่ห้านะคะ และเป็นจุดแลนด์มาร์คที่ทุกคนต้องมา วิวพระอาทิตย์ขึ้นสวยมาก ไปดูกันเลยค่ะ ตอนนี้ออเดินมาถึงปลายสะพานแล้วนะคะ เราก็จะมองเห็นวิวประภาคารตรงศุลกากรด้านหน้านี้นะคะ แล้วก็เรือขนส่งสินค้า
มีเรือนไม้สีเขียวชื่อว่าบ้านขนมปังขิง เป็นพระราชวังแห่งเดียวที่ตั้งอยู่บนเกาะ ปัจจุบันเป็นร้านขายเครื่องดื่มและอาหารว่างค่ะ ขับรถไปต่อที่จุดเช็คอินถัดไปเลยค่ะ หาดถ้ำพัง
ตอนนี้เรามาถึงหาดเดียวของเกาะสีชังนะคะ คือหาดถ้ำพังค่ะ เป็นหาดเดียวที่แบบมีหน้ากว้าง ยาวแค่เพียงร้อยเมตรเองค่ะ เดินมาดูค่ะ หาดที่นี่ไม่ใช่หาดทรายแต่มันมีแต่ก้อนหินนะคะ ซึ่งระยะทางมันก็แค่ร้อยเมตรเอง
จุดเช็คอินถัดไปเป็นสะพานเขียวที่หลายๆคนแวะมาถ่ายรูปนะคะ จริงๆแล้วมันก็คือท่าเรือนี่เองค่ะ ก็ถ่ายรูปเสร็จแล้วไม่มีอะไรเลยค่ะ ไม่มีที่ร่มให้ยืนด้วย ก็เดี๋ยวไปที่อื่นกันต่อเนาะ
เดี๋ยวจะพาไปดูกระรอกขาที่ท่ายายทิมค่ะ มองไม่เห็นเกาะน้อยอะ ตอนนี้เราอยู่จุดชมวิวท่ายายทิมนะคะ แล้วก็เราก็จะเห็นแหลมแหลมงูอยู่ปลายนู้นนะคะ ซึ่งจะมีเกาะเล็กๆอยู่ตรงนี้ แต่ว่าเราจะไม่เดินไปนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนมาก แล้วก็เราต้องเดินลัดเลาะตามโขดหินไปอะค่ะ อืม อยู่ตรงนี้เนาะ อากาศถือว่าดีแล้วค่ะ
ตามรีวิวมาแต่ไม่มีอะไรเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปแวะดูกระรอกขาวระหว่างทางค่ะ จุดนี้ค่ะ เป็นจุดให้อาหารของกระรอกขาว แล้วก็นี่ค่ะ เห็นแล้วค่ะหนึ่งตัวกำลังวิ่งขึ้นเขาไปนะคะ
เมื่อกี้แอบย่องเห็นกระรอกขาวแล้วนะคะ หลายตัวแต่ว่าเราถ่ายไม่ทันเนาะ ตรงนี้ค่ะ เป็นกระจาดสำหรับใส่อาหารของกระรอกอะค่ะ เนี่ย แล้วน้องกระรอกก็เขาก็จะวิ่งมากิน นู่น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 มองเห็นไหมมองเห็นไหมนู่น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 ถ่ายไม่ทัน
ขับมอเตอร์ไซค์ไปที่จุดชมวิวรอยพระพุทธบาทกันต่อนะคะ ขึ้นมากราบสักการะรอยพระพุทธบาทกันค่ะ
ตอนนี้ออนก็ขึ้นมาถึงมณฑปรอยพระพุทธบาทแล้วนะคะ ซึ่งอยู่ที่จุดสูงสุดของเกาะสีชังเลย สวยงามมากค่ะ ดูวิวนะคะ เราจะมองเห็นเกาะสีชังบริเวณรอบๆนะคะ
มาถึงแล้วค่ะ ช่องเขาขาด จุดตรงนี้นะคะ นอกจากจุดชมวิวช่องเขาขาดแล้ว ยังมีสะพานวชิราวุธด้วย ยื่นยาวออกไปตรงแหลมที่มีลักษณะคล้ายๆกับแหลมพรหมเทพนะคะ
และตอนนี้พามาดูพระอาทิตย์ตกค่ะ ที่ช่องเขาขาด สวยมาก อากาศดีมากเลยค่ะ นี่ ตรงนี้ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวนะคะ แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูจุดไฮไลท์ ที่น้อยคนที่จะรู้ค่ะ ไปค่ะ
ถึงแล้วค่ะ ถ้ำทะลุ unseen ของเกาะสีชัง เป็นจุดไฮไลท์ที่ยอดฮิตมากๆเลยตอนนี้นะคะ เป็นโพรงหินมองไปเห็นทะเลด้วย
ถ้ำทะลุจะอยู่ด้านล่างนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินลอดซุ้มอุโมงค์หินลงไปนะคะ ทางลงไม่ยากค่ะ ใกล้ๆแค่นิดเดียวค่ะ จากจากด้านบนลงมาด้านล่างนิดเดียวเองค่ะ ตอนนี้ออนก็มาอยู่จุดไฮไลท์ของเกาะสีชังแล้วนะคะ ถ้ำทะลุค่ะ สวยไหมคะ
และก่อนเดินทางกลับด้วยเรือรอบสุดท้ายเวลาหนึ่งทุ่มนะคะ ก็พาเพื่อนๆมาดูประภาคารเปลี่ยนสีได้ค่ะ จากอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นท่าเรือนะคะ ฝั่งกรมศุลกากรค่ะ จบทริปไปงบไม่ถึง หนึ่งพัน บาท ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันทริปหน้าค่ะ